เพราะว่าอย่างนี้
แสดงว่านวดแล้วไม่เป็นอะไรแน่นอน
มันไม่เป็นอะไรครับ หมอนวดเนี่ยเขาจะรู้ครับว่านวดแล้วเนี่ยเขาจะเจ็บเขาจะเป็นขนาดไหนบางคนเขากลัวอย่างนี้เขาบอกว่ากลัวหมอเนี่ยจะเอาลูกประคบร้อนของร้อนนี่
ค่ะ
ไปโดนที่ขาที่ตัวเขาแล้วเขาไม่รู้สึก
ใช่
เพราะคนเบาหวานนี่เลือดไม่ค่อยมี
อืม
มันจะชา
ใช่ไหม
ขาจะช
ไป
ใช่
า
ค่ะ
ความร้อนลงไปปั๊บ มันก็ทำให้เขาไม่รู้สึก
จะไม่รู้สึก ค่ะ
เดี๋ยวก็ไหม้
คนที่เป็นเบาหวานนะฮะมีสิทธิ์หายไหมครับคุณหมอ
มันหายไหมบางครั้งเนี่ยคนเป็นเยอะๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่า เราเนี่ยนะครับ คิดแต่จะคุมไง
อืม
ค่ะ
บางคนถามอะไรไม่เป็นอะไรเลยครับไม่เป็นอะไรเลย มาหาหมอเนี่ยเพราะปวดหลังนิดหน่อย
อืม ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่อยากเต็มเลย
ตอนนั้นคุมหมดแล้ว
อืม
อืม
หมอยาคุมหมดแล้ว
ครับ
บอกว่าคุณแน่ใจแล้วคุณคุมอยู่ เพราะยานั่นแหละมันเข้าไป
แค่กดเอาไว้
ระงับ ไว้กดไว้เฉย
เฉย ค่ะ
แต่โรคเนี่ยมันมุดใต้ดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเบาหวานก็เพิ่มขึ้น
มันแทรกซึมไป
นะครับความดันก็เพิ่มขึ้นนะครับไขมันก็เพิ่ม
ครับ
ถ้าหยุดกินยาเมื่อไหร่นี้คือเป็นเรื่องแน่
ขึ้น ใช่
ครับ
นะ
อืม
ต้องคุมตลอดเวลา
แสดงว่าในมุมมองของคุณหมอแดงหรือว่าแพทย์ตะวันออกเนี่ยเขามองว่า มีโอกาสหายแล้วก็รักษาน่าจะได้
มันได้นะครับ
อืม
อะไรกันแล้วแต่นะครับถ้าหากว่าเรารู้วิธีการรู้สาเหตุ
อืม
แล้วหาวิธีการป้องกันนะ
ค่ะ
อ๋อ
กำจัดมันหรือทำยังไง
ครับ
ไม่เป็นโรคได้ก่อนนะมันก็ดีที่สุด
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะโรคที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีเชื้อโรค
อืม
ค่ะ
มันเป็นพฤติกรรมของเรา
อืม
ค่ะ
เราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือ รู้
ค่ะ
นะเขาเรียกว่ารู้เขารู้เราให้ดีก่อนว่า
ค่ะ
เบาหวานนี่มันเกิดเพราะอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายอยากให้คุณหมอแดงฝากว่า เราจะป้องกันตัวเองยังไงไม่ให้เป็นโรคเบาหวานนะคะ
อืม
ก็เบาหวานก็มีทั้งที่ขาดอินซูลิน
อืม
และไม่ขาดอินซูลิน
ค่ะ
นะครับขาดอินซูลินก็คือ ร่างกายตับอ่อนเราผลิตอินซูลินเข้าไม่ได้
อืม ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม หรือว่ามีอินซูลิ เหมือนกันแต่ร่างกายเราปฏิเสธเซลล์เราบอกว่าไม่รับ
ไม่รับ
เพี้ยนไปหมดเลย
อืม
ที่มันเพี้ยนที่มันปฏิเสธที่ตับอ่อนที่ผลิตไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสาเหตุมาจากที่ เราทำทั้งนั้นเลย
เออ
พฤติกรรมการกินการอยู่การนอนเรา
ครับ
ลองสังเกตดูเลยครับ
อืม
ค่ะ
นะครับ เราทำผิด
อืม
ค่ะ
เมื่อเราทำผิด เราต้องเปลี่ยนแปลง
อืม
ปรับปรุงแก้ไข
ครับ อืม
ค่ะ
ให้ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
แล้วอะไรที่กินเข้าไปนะครับ เราดูซิว่า กินถูกหรือยัง
อืม
นะ
ไม่ใช่ว่ากินดีๆแล้วจะไม่เป็นโรค กินดีๆก็เป็นโรคได
โอ้โห้กินดีๆนะครับเมื่อก่อนสมัยหมอแดงก็กินดีๆครับแต่เป็นโรคมากมายเลย
ครับครับ
สมัยก่อนนี่คนอยู่ไร่อยู่นาท้องนาใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเบาหวาน
ครับ
แต่สมัยนี้นะครับ
อืม
เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นการแพทย์เราเจริญมากเท่าไหร่
ใช่ ครับ
นะโรคกับยิ่งตามขึ้นมาตามขึ้นมา
ค่ะ
อืม
เพราะว่า เราไปมุ่ง ที่รักษาโรคเกินไป
ครับ
อ๋อ
อืม
เราไม่มุ่งที่จะรักษา
เราไม่
คนเป็นโรค
อ๋อ
เราไม่ปรับปรุงพฤติกรรม
ครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคน
อย่างที่คุณหมอแดงบอกนะครับการรักษาโรคเบาหวานนะครับเราต้องรักษาที่คนครับไม่ใช่การรักษาที่โรคครับ แล้วใครที่เป็นเบาหวานอยู่นะครับลองเอาคำแนะนำของคุณหมอแดงนะครับไปใช้ดูไม่ว่าจะเป็น ยานอนดึกครับผมแล้วก็ลองรับประทานข้าวกล้องดู โรคที่ท่านเป็นอาจจะเบาบางลงได้ครับ
ค่ะแล้วใครที่ยังไม่เป็นโรคเบาหวานนะคะก็อย่าชะล่าใจค่ะ เพราะวิธีการรักษาโรคที่ดีที่สุดคืออย่ารอให้ป่วยเราค่อยรักษานะคะ และเวลาของวันนี้นะคะก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องวิ เราจะคุยกันถึงเรื่องที่จะทำให้น้องวิเนี่ย ยกมือได้สุดแขนเลยครับ
เรื่องอะไรพี่นัท
น้ำมันมะพร้าวครับ
น้ำมันมะพร้าวได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นน้ำมันที่ ดีที่สุดนะฮะต่อสุขภาพและความงามน้ำมันอิ่มตัวประเภทน้ำมันสัตว์เนี่ยแน่นอนมันมีคอเลสเตอรอลสูง
ครับ
ค่ะ
แต่น้ำมันมะพร้าวมันไม่มีคอเลสเตอรอลสูงน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมีดีตรงที่มันสามารถจะฆ่าเชื้อ ทุกชนิด อย่ากลัวไขมัน กินไขมันแต่ไขมันที่ดีสุดก็คือไขมันน้ำมันมะพร้าว
ในหอเนี่ยมีคนเกือบพันคนเนี่ย ทั้งไอทั้งจามนั่งใกล้ปุ๊บติดปั๊บอะค่ะคือกลับมาที่พักปุ๊บเนี่ย ทั้งปวดหัวขั้นเนื้อขั้นตัวตัวร้อนวันนี้แหละเป็นวันที่เราต้องลอง
ต้องเทสนะ
การอมน้ำมันแล้วรู้สึกเลยว่า ดีขึ้นสดชื่นหน้าตาแบบผ่องใสแล้วไอ้ เรามีความรู้สึกว่าไอ้เชื้อโรคที่ทำให้เรา จามเราไอและปวดหัว มัน หายไปกับไอ้
ไอ้ที่เราบ้วน
ที่เราบ้วนนะคะ
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น